สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเมตตาหลวงปู่ขาวอนารโย วัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานีปี 2518เป็นเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อปาน หลังหลวงพ่อทองอยู่ วัดบางเสร็จ จังหวัดชลบุรีปี 2503เป็นเนื้อปากก้าสภาพสวยองค์นี้ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนนั่งกุมารเนื้อชินพิมพ์สองหน้า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อป่วน วัดโพงามจังหวัดชัยนาทปี 2519เป็นเนื้อทองแดงลมดำหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสกสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่อ่อน วัดป่านิโคธาราม จังหวัดอุดรธานีปี 2517 เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพรหมสีหน้าเนื้อผงพิมพ์เล็กหลวงปู่ดูวัดสะแกจังหวัดอยุธยาสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหลวงพ่อเคนวัดเขาอิโต้จังหวัดปราจีนบุรี หลังบรรจุตะกรุดสาลิกาไซ เลี่ยมพลาสติกเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดหลังสมเด็จโต วัดลาหุนจังหวัดสิงห์บุรีเป็นเนื้อทองแดงลมดำหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานปลุกเสกองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาสารพัดดีสามไตรมาสหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี2538ออกวัดบ้านคลอง จังหวัดชลบุรี เป็นเนื้อผงใบลาน เนื้อเกสร แล้วก็เป็นเนื้อผงธูปนะคะพี่ ติดจีวร ฝังตะกรุดทอง1ดอก หลังฝังพระนาคปกซองเดิมๆจากวัด พระปิดตานะคะพี่ขายองค์ละ500นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ซองเดิมด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูพระด้านในนะคะ อันนี้เป็นเนื้อผงธูปนะคะพี่ สวยนะคะ ต่อไปนะคะพี่เป็นเนื้อเกสร สวยเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะพี่เป็นเนื้อผงใบลาน องค์ละ500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ หนองตาโล่ จังหวัดสระบุรีปี 2563 เป็นเนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลข2องค์300นะคะ เหรียญสวยดีนะคะ ราคาถูกเลยนะคะพี่2องค์300เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปกใบมะขามหลวงปู่ทวด พ่อท่านเนียน วัดต้นเลียบจังหวัดสงขลารุ่นแรกปี 2539 เป็นเนื้อทองแดงตอกคดอุสภาพสวยเดิม 3 องค์นะคะพี่เพียง 550 นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ คุ้มๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตา ดวงเศรษฐีหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระจังหวัดนครปฐม ไตรมาสปี 2537โรยพลอยสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะพี่ สวยนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาเนื้อผง หลังยัน ครูบาคำแสน วัดป่าดอยมูลจังหวัดเชียงใหม่4องค์ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะพี่4องค์นะคะพี่ขอที่500นะคะคุ้มมากนะคะพี่ ใส่สร้อยห้อยสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาลอยองค์เนื้อชินเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตารุ่นแรก เป็นเนื้อผงนะคะพี่หลวงปู่ผ่านปัญญาทีโป วัดป่าประทีปจังหวัดสกลนครสภาพสวยองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จแพรพันเนื้อผงปิดทองในพิมพ์ฝังตะกรุด ปี 2539 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ราคาดีเลยนะคะพี่น่าสะสมมากๆเลยนะคะพี่องค์นี้ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อสมเด็จโตรุ่น เจริญลาภ วัดอินทรวิหาร กรุงเทพปี 2560เป็นเนื้อกระไหล่ทองต่อโค้ดหมายเลข 5960 ใต้ฐานนะคะพี่กล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเศรษฐีใหญ่หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูจังหวัดอุบลราชธานีปี 2554 รุ่นอายุวัฒนมงคล 90 ปีเป็นเนื้อผงปิดทองในพิมพ์ฝังตะกรุดเงิน 9 ดอกกล่องเดิมองค์นี้ขอที่550นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ สวยนะคะพี่ คุ้มราคามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ สวยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จมหาลาภวัดระฆังกรุงเทพปี 2559 เป็นเนื้อผงปิดทองในพิมพ์ฝังตะกรุดกล่องเดิมพร้อมใบคาถานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ สวยงามมากนะคะพี่ คุ้มเกินราคาเลยนะคะ มาพร้อมใบคาถานะคะพี่ในกล่อง เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปเหมือนปั๊มรุ่นแซยิด107 ปีพ่อท่านเอื้อม วัดบางเนียนจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2554 เป็นเนื้อทองเหลืองตอกโค้ดหมายเลข119ใต้ฐานกล่องเดิมนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกิ่งศรีสุทโธหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูจังหวัดอุบลราชธานี รุ่นอายุวัฒนมงคล90ปี 2554เป็นเนื้อนวะตอกโค้ดกล่องเดิมองค์นี้นะคะพี่ขอที่550นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ บอกเลยนะคะพี่สวยนะคะ ใครซื้อไปไม่ผิดหวังนะคะพี่สวยจริงๆนะคะ มีเสียงกิ่งด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่มาในกล่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่หน้าปก สวยงามนะคะ กล่องสวยเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระชุดจักรพรรดิแห่งพระเครื่องแดนสยาม พระชุดสมเด็จโครงการล่มโพทอง ด้านหลังพระคาถาชินบัญชรปี 2549 ปลุกเสกพิธีใหญ่วัดระฆังกรุงเทพ กล่องเดิมนะคะพี่ครบชุด 5 องค์ กล่องนี้นะคะพี่ขอที่ 1,500 นะคะ สวยนะคะพี่ คุ้มเกินราคานะคะ เพิ่งได้มานะคะพี่มีกล่องเดียวนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะพี่สวยเหมือนกันนะคะ กล่องสวยมากนะคะพี่ เป็นกล่องไม้นะคะ สวยมากนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นจตุคามรามเทพ หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระ จังหวัดนครปฐม ไม้มงคล ปี 2550 ครบชุด 3 องค์กล่องไม้เดิมๆนะคะพี่ กล่องนี้นะคะพี่ขอที่ 1,300 นะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ มีชุดเดียวนะคะ เป็นกล่องไม้ด้วยนะคะพี่ งานดีมากเลยนะคะ ของดีห้ามพลาดเลยนะคะพี่ สวยจริงๆนะคะ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะคะพี่ พอรับปิดก็จะสนิทดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ มีที่เปิดตรงนี้นะคะ สวยมากนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ